อ้าว สวัสดีครับแฟนๆช่องหน้าสวนทุกท่านนะครับ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ วันนี้แปลกตานิดนึงนะครับ วันนี้พามาเจอเพื่อนๆมาเจอกับ ต้นไม้สุดฮิต ในยุคสมัยนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าฟิโลเดนดรอน เบอร์เล่มาร์ค ด่างนะครับผมนี่ขออนุญาตโชว์นิดนึง ป๊าบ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 ที่บ้านใครมีกันบ้างเอ่ยนะครับผม ถ้าใครไม่มีนะครับผม ไปซื้อนะครับแซวเล่นนะครับผมนี่วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเจ้าตัว ฟิโลเดนดรอนนะครับ burle marx ตัวนี้กันให้ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักหรือว่ารู้จักกันอยู่แล้วเนี่ย ได้ฟังกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มา เริ่มกันเลย โอเค สำหรับนะครับ เจ้าตัว ฟิโลเดนดรอนนะครับ burle marx ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นต้นไม้นะครับผมตัวหนึ่งที่ตอนนี้หลายๆท่านหลายๆเจ้า หลายๆคนกำลังคิดกันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความสวยของมันด้วยฟอร์มของมันนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ นี่ครับในกอหนึ่งในต้นหนึ่งเนี่ย มันจะมีความด่างที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ สังเกตดูใบนี้จะเป็นด่างกะแบบพับ half นี่ หรือจะเป็นแบบใบขาวทั้งใบก็มี หรือจะเป็นแบบว่าขาวครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งก็มี หรือ นะครับ จะเป็นแบบนี้นี่ หรือจะเป็นแบบ กะกะแบบนี้ก็สวยดี และอีกอย่างหนึ่งที่เท่มากนี่ มีเห็ดเพิ่มเข้ามาแถมมาให้ด้วยนะครับแหมสนี้แซวเล่นนะครับผม นี่ดูนะครับหนึ่งกอมีหลายแบบมากนะครับ มันก็เลยถือว่าเป็นเสน่ห์ของเจ้าตัวนี้เลยทีเดียว นะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผ่านไปนะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ จุดเด่นของเจ้าตัว ฟิโลเดนดรอน burle marx ตัวนี้นะครับ ก็ เลี้ยงง่ายนะครับ ผมวัสดุปลูกก็ง่าย ๆเลยนะครับ ดินนะครับ ผสมมะพร้าวสับแล้วก็อาจจะเพิ่มใส่แกลบเข้าไปด้วย เพื่อความร่วนซุยไม่อมน้ำนะครับผม ตัดขยายแบ่งจำนวนได้รวดเร็วนะครับ ผมง่ายมากๆเลยตัวนี้นะครับ ผมอ้อและอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีหลายคนเคยถามผมมาเหมือนกันว่า เอ้ย เลี้ยงไปนะครับ แล้วมัน หลุดเขียว หลุดเขียวคืออะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตหานี่ นะครับผมบางทีเนี่ยเรา ไม่ค่อยได้ตัดเขาหรืออย่างต้นนู้นนะครับผม มันจะเริ่มบางทีเนี่ย มันก็จะหลุดเขียวบ้าง วิธีการก็คือตัดบ่อยๆนะครับผม แล้วก็ให้เอาต้นที่เขียวเนี่ย ตัดแบ่งไว้ขายต้นละ10 บาท20 บาทนะครับผมง่ายนิดเดียวเลยทีเดียว เอาอยากดูกันหรือยัง ว่าจะตัดยังไง เอาเลยเปล่า เริ่มเลย ขออนุญาตเลือกก่อน เอาข้อไหนดี เอาข้อไหนดี โอเคเจอแล้ว สักครู่ นี่นะครับผมวิธีการตัดข้อนะครับ คุณจะเห็นได้เลยว่า เยอะมากเลยอ่ะนี่ดู อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้ หรือนี่มีตา อันนี้ก็ได้อยู่ เยอะเยอะมากอย่างที่ผมบอกไปว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย เราสามารถทำจำนวนได้เยอะ และราคาดีโตเร็ว ผมจะตัดตรงนี้นะท่านสังเกตไหมฮะ มันจะ มีตัวตาอยู่นะครับ แล้วดูฟอร์มต้นนี้นะครับ มีใบหลากหลาย ใช้มีดคมๆหรือคัตเตอร์ก็ได้ เฉือน ว้า ฟึบนี่ ง่ายนิดเดียวทุกท่าน ปั๊บ ฟึบนี่ครับเรียบร้อยแล้ว พอได้อย่างนี้มานะครับ อันดับแรกเลยหยิบปูนแดงมานะครับ แล้วก็ทาแผลของต้นแม่ แล้วก็ทาแผลของต้นลูก แค่นี้จบเอาไปชำแล้วเอาไปอบได้เลย1 เดือนแตกรากครับผม โอเค ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ สำหรับเจ้าฟิโลเดนดรอน เบอร์เลมาร์กนะครับผม ไม้สุดฮิตในยุคสมัย ปี 2021 นะฮะ ถ้ามีใครสงสัยอะไรอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้หรือเจ้าตัวอื่นนะครับผมสำหรับ ตระกูลไม้ใบ ก็ถามเข้ามาใน inbox ได้หรือว่ามาเมนข้างล่างได้นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเอามาฝากนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ช่องหน้าสวนของพวกเราด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า